ตั้งแต่ได้มาประกบคู่กันในละครเงากามเทพ พระเอกหนุ่มผิวเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและนางเอกลูกครึ่งหน้าใหม่ใหม่ดาวิกาโฮเน่ก็มีกระแสออกมาเป็นระยะว่ารักนอกจอบ้างล่ะ รับงานคู่กันสร้างกระแสบ้างล่ะ ล่าสุดทั้งคู่ก็ยังได้จัดงาน meeting ทำบุญร่วมกับแฟนคลับ ในงานประมูลของเพื่อหาเงินสมทบทุน ในการสร้างวัดที่จังหวัดลพบุรี แถมเวียร์ยังใจปล้ำทุ่มทุนควักกระเป๋าประมูลสร้อยคอของสาวใหม่ไว้เอง เพราะแบบนี้หรือเปล่าคะบรรดาแฟนคลับของเวียร์ถึงได้เชียร์ให้ทั้งคู่ปลูกต้นรักกันจริงๆซะเลย
คือผมกะว่าคือกะให้แบบเรียกให้มันราคาสูงขึ้นเฉยๆแต่ทุกคนแบบอ้าวเฮ้ยไม่เห็นมีใครสู้ราคาต่อเลยเว้ยคือแบบก็แบบอำๆกันอะไรก็เลยเออผมก็เลยเอ้ยต้องต้องต้องซื้อมาก็ได้ไป เจ็ดพันครับเจ็ดพัน
อ๋อทุ่มทุนสุดฤทธิ์
คือก็กะว่าเฮ้ยแค่แบบ up ราคานิดนึงแต่ว่าสุดท้ายคือทุกคนแบบแกล้งผมครับอ่าอ้าวเฮ้ยแล้วยังไงเนี่ยผมต้องซื้อเหรอก็เลยผมเลยเลยเลยต้องซื้อแต่เป็นสร้อย
แล้วสร้อยนั้นอยู่ไหนคะตอนนี้
เป็นสร้อยผู้หญิงครับ มีมีไม่รู้สักคนขอแล้วแต่ยังไม่ได้ให้ไปเป็นเป็นสร้อยผู้หญิงผมใส่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ส่งคืนให้น้องใหม่
ไม่ครับไม่ครับเอามาครับเอามาเสียตังค์เจ็ดพันต้องเอามาไว้ครับ ใช่ครับแฟนคลับเขาเขาค่อนข้างเชียร์มีมีมีบางกลุ่มที่เขา ชอบละครเรื่องนั้นมากอะไรเงากามเทพก็เลยแบบเหมือนกับว่า เชียร์แต่ว่าก็ก็แค่เชียร์เพราะว่าเราก็คุยกันชัดเจนว่าเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
เขาเชียร์อย่างนี้เรามีหวั่นไหวไหมพี่เวีย
ไม่เลยครับ
แล้วมีความเป็นไปได้ไหมครับเวียร์ครับกับน้องใหม่
โอ้ย คงไม่เป็นพี่น้องกันดีกว่าครับ
ก็เคลียร์ชัดหนักแน่นว่าเป็นแค่พี่น้องกัน ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่จริงๆอย่างที่เป็นข่าว เพราะสเปคส่วนตัวนั้นเวียร์ชอบสาวหมวย และตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดกั้นอะไรค่ะ แต่ยังไม่เจอคนที่ใช่เท่านั้นเอง ช่วงนี้ก็เลยต้องเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการฟิตหุ่น อัพกล้าม เตรียมถอดเสื้อโชว์ซิกแพคในละครเรื่องใหม่ขุนเดช ประกบกับพระเอกคาสโนวาตัวพ่ออย่างวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์
ฉากแรกที่แบบต้องสู้กันเป็นเพื่อนรักกันนะฮะ มันต้องแบบฟิตหุ่นเขาขอว่าเออแบบเวียกับวีรภาพขอพี่พี่ขอนะคือแบบไปฟิตเนสด่วนเลย แล้ว firm เมื่อไหร่ก็จะค่อยถ่ายฉากนั้นครับผมเพิ่งเริ่มได้ประมาณสัก เกือบสิบครั้งเองครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเร็วว่ามันเป็นคอร์สแบบเร่งด่วนครับ
ครับมุ่งมั่นขนาดไหนครับในการฟิตหุ่นครั้งนี้กับแบบล่ำอะไรบ้างไหม
ก็คือก็กะว่าแบบเอาเอาให้หุ่นดีเลยครับ
รู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือยัง
เรื่อยๆครับก็ตอนนี้ไม่มี fat แล้วครับ ก็ดีดีครับก็แบบกล้ามเนื้อก็แบบโอเคครับมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
เอ้าแฟนคลับของเวียร์เตรียมล้างตารอดูกล้ามโตๆกับซิกแพคแผงใหญ่ในละครเรื่องใหม่ของเวียร์ให้ดีๆนะคะ ไม่แน่ว่านอกจากจะได้เห็นในละครแล้ว อาจจะมีลุ้นได้เห็นเวียร์สลัดผ้าถ่ายแบบโชว์หุ่น fit and firm ให้แฟนๆได้ตาค้างก็เป็นได้นะคะ
ของอัศวิน ดูเหมือน gladiator แต่ไม่ได้มารบนะคะ อันนี้เอา